กราบสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว mod กันอีกแล้วนะฮะ คือ mod ของวิเศษของวิเศษเห็นไหม เหมือนกับกูเป็นโดเรมอนนี่ฮะ สำหรับไอเทมชิ้นแรกนะ นี่ จะเวลาดูฟุบ นี่ ทุกอย่างจะหยุด ยกเว้นพวกไอ้ม้าอะไรอย่างงี้นะ สัตว์ทุกชนิดจะหยุดหมดเห็นไหมดู จะหยุดหมดเลย ไม่ขยับนี่ นิ่งๆให้เราแบบ หยุดไว้ค่าเลยแบบ โอ้โห สบายมาก จึ๊บ อ่า กดอีกทีก็เดินต่อ กดตรงคำว่า use นะ จะเอ ด้านที่สองก็คือ แบบ ทำให้มีไม่มีแรงโน้มถ่วงนะ ดู ฟึบ นี่ สูงขึ้นไปอีก ปึ้ง แล้วก็กดอีกทีก็หล่นลงมา แอะ ตายหมด แบบ อื้อหือ โคตรดีอ่ะ ของที่ดีมาก เดี๋ยวๆๆ อย่าเพิ่งนะ ขอไข่หน่อย ไข่ ไข่ ไปเยอะๆ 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 โอเค ไม้ที่สอง อะไรไม่รู้ อ่า คือไปทำอะไรเลย อ๋อ จะทำให้สัตว์ ระเบิดนะ ทำให้ สัตว์ระเบิด ไก่ก็ได้ สัตว์ทุกชนิดเลย ทุกอย่างจะไม่มอนทุกตัวระเบิดหมด ดู นี่ ตัวมันจะระเบิดเองเหมือน creeper สองก็คือ อ๋อ มันจะเป็น เคลียร์ item นี่ เคลียร์ item ที่หล่นอยู่กับพื้น ทำให้เซิร์ฟไม่ lag นะ ส่วนนี้ก็ นี่ก็คืออะไร ทำให้ อ๋อ ไฟไหม้นะ ดู นี่ไฟไหม้ ก็จะได้เนื้อย่างมากินทันที สบายว่ะ ก็เป็น mod ที่ใช้ได้นะ อ่า อันนี้เป็น ทาวิตเนอร์ ปึ๊บ น่าจะ อ๋อ ทำอะไรได้วะ อันนี้ไม่รู้อะ จริงๆ อันนี้ไม่รู้จริง อันนี้ก็ เก็บไอเทมเหมือนกัน เคลียร์ไอเทม แต่จะได้ไกลกว่าเท่านั้นแหละ อันนี้ use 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 ต้องใช้ใน multiplayer วะ เนี่ย use it to craft multiplayer ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ multiplayer ไอ้เหี้ยก็ไม่รู้ ช่างมัน เดี๋ยวไปลองใช้กันเอง แล้วก็มาอันนี้ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวสองอันอีก อันนี้กัน เป็นสายฟ้านะ นี่ก็จะกลายซอมบี้พิกแมนทั้งหมดนะ นะหัวก็จะกลายซอมบี้พิกแมน ส่วนนี้ก็คือ ทำให้ ทุกตัวช้าลงโดย จะกำเนิดใหญ่เมืองเมืองพินานะ ยิ่งกดก็จะยิ่งเยอะ นะ จงลอย จงลอย แปลว่าเหมือนเหมือนแบบ กินผลปีศาจในวันพีซเข้าไปเลยทีเดียว ผลชิกิของชิกิเว้ย กดหยุดเวลาก่อนฟึบ นี่หยุดเวลาไว้ ยะ ฟึง เนี่ยผลผลของเอเนลของ เจอผลของเอเนลเป็นไง จุ๊บ ผลของเอเนล ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ตุ้ม <laughs> ไฟอยู่ไฟ ผลของเอ็ดด้วย จุ๊บตกไปซะ จุ๊บลอยขึ้นไป ไอเทมก็ลอยนะทุกอย่างที่ ดับอยู่กับพื้นจะลอยขึ้นไปหมด แล้วก็ จึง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 เอเนลมาแล้ว เย่จัดการแม่งเลยเอา ไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้ยค้างเลยค้างเลย อือหือไฟฟ้ามาเป็นดวง เฮ้ยพอแล้วพอแล้วแหลกแหลกแหลก แหลกแหลกมาก อือหือ แรงมากอ่ะ เฮ้ยหาสักทีเถอะโอเค ตกลงมา ตกลงมาอีกนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่ creeper อืม จึง ถ้า creeper จะบอกว่าถ้า creeper โดนฟ้าผ่ามันจะกลายเป็น creeper ไฟฟ้านะ creeper สายฟ้าเดี๋ยวแป๊บนึง แหลกแหลก ไอเทมเยอะไอเทมเยอะ เดี๋ยวค่อยกดเก็บ อืม เราไหนแหลกก่อน อืม เอ้ยเอ้ย ตีเถิดตีเถิด รอรอ โอ้โห แหลกเลยแหลกเลยแหลกแหลกแหลก
คิว skeleton บุกบ้าน คิว ชิงช้าเสร็จแล้ว ไปเล่นด่ะ อีอีคิวเวน ให้มันจะด่าให้สุดเลย ควาย
เดี๋ยวไป มาสอนใช้มาสอน มาสอนใช้เหมือนเดิม กดตรง Launcher เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมทุกอย่าง กด Enable Mode แล้วก็กดบวก แล้วกดนี่ แล้วกดตรงไฟล์ที่บันทึกนี่ไว้แล้วกดเข้าไป กดเลือก นะ จบจะทิ้งลิงก์ไว้ ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ก็ part นี้ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย